รถเข้าไม่รีโว 2.4 ปี 21 ออกรถ 6,500 ผ่อน 7,200 เอาไหมพี่น้อง สวัสดีค่ะ อยู่กับเซเอเสรีไทยรถสวยนะคะจำหน่ายรถมือสองเกรด A เป็นที่รู้กันสำหรับวันนี้คนในส่วนของกระบะแคปรีโว 2.4 มาฝากสำหรับใครที่ตามหากระบะแคปสวยๆเดิมโรงงานเกรด A มาทางนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ปี 2021 ไม่ 57,000คันนี้ค่ายเพียง 398,000 บาท ออกรถ 6,500 ผ่อน 7,200 ไม่มีที่ไหนอีกแล้วสำหรับคันนี้นะคะ ได้โฉมใหม่โฉมหน้าหมูป่ามาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ตัดกับนะคะสีขาวเดิมโรงงานสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้ที่สำคัญนะคะ เป็นโฉมหน้าหมูป่าคือโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ บอกเลยว่าเคคันนี้ก็คือเหมือนป้ายแดง เพราะว่ารถเดิมเกรด A ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ไฟหน้านะคะก็แบบนี้เลยโคมไฟไส้แจ๋วนะคะ ไม่มีม่องไม่มีเรื่อง ที่สำคัญคันนี้ทำอะไรให้มั่งนะคะ ตรวจเช็ครถ 30 จุดก่อนปล่อย เปลี่ยนยางให้ไหมนะคะทั้ง4เส้น เดี๋ยวพามาชมรอบรถว่าสวยจริงเหมือนที่โมไว้ไหมนะคะ มาเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับนะคะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้เลย ตัวรุ่นใหม่ปี 21 โฉมหน้าหมูป่านะคะ เครื่อง 2.4 นะคะรีโวนี่แรงอย่าบอกใครเลยเพราะว่าวิ่งบนท้องถนนนะคะ ตอบโจทย์อยู่แล้วโตโยต้าอยู่กับเรามาหลายปีนะคะ ตอบโจทย์ทุกรุ่นนะคะที่ออกมา ที่สำคัญราคาก็ไม่ตกใช้ไปสัก4-5 ปี ออกตัวก็ยังได้ราคานี่นะคะ ไม่ตกนะคะสำหรับคันนี้ก็จะได้ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ กันรังสี UV ได้เป็นอย่างดีเลย ที่สำคัญรุ่นนี้เปิดแคปได้กว้างนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องแวกมารุ่นเก่าแล้วรุ่นนี้เมียวนขนาดไหนก็ขึ้นไปเลยนะคะ ไม่ต้องแวกอ่ะมาเลยค่ะ สำหรับนะคะก่อนที่จะเข้าไปภายในหน่อยอยากให้ดูในส่วนของหัวน็อตแผงประตูนะคะ ทุกตัวไม่มีรอยบิดไม่มีรอยขยับน็อตไม่แตกนะคะ ใครสนใจคันนี้โทรได้เลยที่เบอร์ 0611737878 นะคะเซลเอเบอร์นี้ขึ้นไลน์นะคะ ภายในคันนี้ก็จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เป็นเบาะผ้านะคะส่งสปอร์ต หน้าจอนะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ ดูนั่งฟังเพลงโอ้ดูนั่งไม่ได้ต้องติดจอเองพูดเพลินบิดนะคะ จอทัชสกรีนฟังเพลงนะคะ ก็สามารถทำได้เลยนะคะพวงมาลัยจับกระทัดมือนะคะ มาเลยค่ะ อ่ะ ไลน์มารอบรถนะคะ รุ่นนี้ใช้น้ำมันดีเซล B7 นะคะ อย่าเติมพิษเพราะว่าเครื่องน็อกทันทีนะ <laughs> มาเลยค่ะสำหรับนะคะคันนี้ บอกเลยว่าแต่งพิษเผือนล่อเลยเขาอะนี่นะคะ กันชนท้ายข้าวกับตัวรถเลยนะเรียกได้ว่าเจ้าของเก่านี่เป็นคนที่ว่า รักรถนะคะเพราะว่าดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็แต่งเข้ามานี่ล่อลงตัวเลยและคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ต้องไปทำอะไรแล้วที่สำคัญแม็กไลเนอร์นะคะก็นี่เลยสภาพ 85% นะคะ สวยเลยบอกเลย จะเอาไปใช้ในครอบครัวจะเอาไปวิ่งงานนะคะตอบโจทย์ ราคานี่ 398,000 บาทฟรีดาวเลย จ่ายแค่ค่าดำเนินการนะคะ 6,500 บาทผ่อน 7,200บอกเลยว่าถูกไม่รู้อีพูดปลื้อนะคะมาเลยค่ะ ไลน์มารบรถนะคะ ฟิล์มนะคะ ฟิล์มทุกบ้านนะคะไม่มีชำรุดเดี๋ยวไปห้องเครื่องต่อเลยนะคะ อ๋อเดี๋ยวให้ดูเลขใหม่ก่อนนะคะว่า 57,000จริงไหมนี่ 57,014 โลนะคะกุญแจนี่ให้มาเพียบเลยกันนี่ให้มาหมดเลย
ตัวแปลก ๆ ไม่ค่อยจะชอบตัวเองเท่าไหร่
ถูกต้องตามกฎหมายนะคะได้มาไม่ต้องห่วงเลย
แต่ว่าไม่ได้
มาเลยค่ะตามมาที่ห้องเครื่องนะคะ นี่นะคะห้องเครื่องสวยเดิม หัวนอตทุกจุดไม่มีรอยบิดไม่มีรอยแตก3ตัวด้านหน้าไม่มีรอยขยับนะคะถ้ารถที่ชนมาง่ายๆเลยนะคะ3ตัวหน้าต้องโดนขยับก่อนนะคะเกลียวนอตจะแตกแต่สำหรับนะคะรถของเสรีไทยทุกคันไม่ใช่เฉพาะคันนี้นะคะคานด้านหน้านะคะรหัสคานตรงยูครบ R L แล้วก็หัวนอตทุกตัวนะคะแกมด้านซ้ายแกมด้านฟ้าแล้วก็แผ่นเพจต้องไม่มีรอยขยับไม่มีรอยตอกไหมนะคะ แผ่นเพจก็คือตัวนี้เลยจุดสำคัญและในส่วนอื่นนะคะก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ารถเรานะคะตรวจเช็ค30 จุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายให้ 10,000 กิโลออกไปแล้วนะคะมาถ่ายฟรีได้อีก2 ครั้งเพราะฉะนั้นนะคะมั่นใจได้เลยออกรถกับเซลเอไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะรถไม่สวยพลิกคว่ำน้ำท่วมเอามาคืนค่ะรับซื้อคืน 100% เต็มนะคะโปรเดือนนี้จองเพียง888 บาทประวัติดีขับฟรีไปเลย90 วันนะคะสำหรับลูกค้าเสรีไทยช่วยผ่อนอีก5 งวดเพราะฉะนั้นยกมือเลยที่เบอร์ 0611737878